สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้สบายใจพาเพื่อนๆมาทัศนาบุญเดินจงกรมนั่งสมาธิอ่านหนังสือกันที่วัดราชนัดดารามวรวิหาร หรือโลหะปราสาท ซึ่งถือว่าเป็นโลหะปราสาทองค์แรกและองค์เดียวของไทยนะฮะ และเป็นองค์ที่ 3 ของโลก สร้างในรัชสมัยพระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัว โลหะปราสาทตั้งอยู่ด้านตะวันตกของพระอุโบสถสร้างขึ้นตามประวัติพระพุทธศาสนานะฮะ ถือเป็นโลหะปราสาทองค์ที่ 3 ของโลก มีลักษณะศิลปะสถาปัตยกรรมไทยเป็นปราสาท 3 ชั้นนะฮะ มียอด 37 ยอด หมายถึงโพธิปักขิยธรรม 37 ประการ คือธรรมที่เป็นองค์ประกอบสำคัญของปัญญาเครื่องตรัสรู้ มีทั้งหมด 7 หมวดนะฮะ ซึ่งประกอบไปด้วยสติปัฏฐาน 4 สัมมัปปธาน 4 อิทธิบาท 4 อินทรีย์ 5 พละ 5 โพชฌงค์ 7 และมรรคมีองค์ 8 การบูรณะโลหะปราสาทครั้งใหญ่ดำเนินการในสมัยพระราชปัญญาโสภณ ซึ่งดำรงตำแหน่งเจ้าอาวาสนะฮะร่วมกับส่วนราชการที่เกี่ยวข้อง ในปีพุทธศักราช 2506 ได้พยายามรักษาแบบแผนดั้งเดิมของโลหะปราสาทในสมัยรัชกาลที่ 3 ไว้ให้มากที่สุดนะครับ
นี่วัดภูเขาทองนะครับ
การบูรณะโลหะปราสาทครั้งล่าสุดเกิดขึ้นในพุทธศักราช 2539 นะฮะ ซึ่งเริ่มจากยอดมณฑปเปลี่ยนวัสดุมุงและเครื่องประดับหลังคาเป็นโลหะ เมื่อเข้าประตูไปนะครับ ชั้นที่1นะจะเป็นสถานที่สำหรับนั่งสมาธินะครับ ภายในอาคารจะมีอากาศเย็นนะฮะ เนื่องจากเปิดรับลมรอบด้านเลย ในวันที่เราไปนะครับ มีความเงียบสงบ นักท่องเที่ยวก็น้อยด้วยนะฮะ เราก็ทำการนั่งสมาธิสัก
เข้ามาด้านใน
10 นาทีนะครับ
โลหะปราสาท
เดินขึ้นบันไดวนมานะครับ มาที่ชั้นที่ 2 จะเป็นสถานที่สำหรับอ่านหนังสือนะครับ
ด้วยชั้นเชิงช่างฝีมือชั้นเอก พระอุโบสถโดดเด่นด้วยเอกลักษณ์ของศิลปกรรมไทยสมัยต้นกรุงรัตนโกสินทร์
เสร็จแล้วเดินขึ้นมาอีกชั้นหนึ่งนะครับ จะเป็นชั้นที่ 3เป็นสถานที่สำหรับเดินจงกรมนะครับ
สถานที่นี้ ระบุว่าเป็นสถานที่ เดินจงกรมนะครับ
เมื่อมองออกไปตรงที่ด้านนอกนะครับ จะเห็นซุ้มประตูที่มีความงดงามสะท้อนกับแสงพระอาทิตย์สีทองเหลืองอร่ามนะครับ ราวกับอยู่บนสวรรค์
ยอดของซุ้มประตูนะครับ อันงดงามบริเวณด้านนอกของโลหะปราสาทเห็นลวดลายของซุ้มประตูที่ตกแต่งด้วยสีทอง
เดินขึ้นบันไดวนมาอีกชั้นหนึ่งนะครับ จะเป็นชั้นที่ 4 ชั้นที่ 4 นี้จะเป็นสถานที่สำหรับนั่งสมาธินะครับ สบายใจขอแนะนำว่าขอให้ทุกท่าน ใช้เสียงที่เบาที่สุดนะครับ ไม่ไปรบกวนกับผู้ที่มาปฏิบัติธรรมด้วยนะครับ จะมีเพื่อนๆนั่งสมาธิอยู่หลายท่านเลยนะครับ ชั้นนี้ ชั้นที่ 5 จะเป็นข้อมูลเกี่ยวกับพระอริยบุคคลนะครับ
นี่คือชั้นที่ 5
ให้เพื่อนๆศึกษาเกี่ยวกับการได้มาซึ่งพระอริยะนะครับ เพื่อนๆศึกษาได้ที่ชั้นนี้ครับ
นี่คือชั้นที่ 6 เป็นจุดชมทัศนียภาพ 360 องศานะครับ และบูชาพระบรมสารีริกธาตุ
หลังจากที่เราไปทัศนาบุญกันที่โลหะปราสาทเรียบร้อยแล้วนะครับ เพื่อนๆอย่าลืมมากราบสักการะพระประธานในพระอุโบสถที่มีนามว่าพระพุทธเศรษฐุตตมมุนิน ซึ่งมีความหมายว่าพระพุทธองค์ผู้ทรงประเสริฐสูงสุดเหนือกว่าพระมุนีใดในโลก พระประธานในพระอุโบสถนี้มีหน้าตักกว้าง 7 ศอก หล่อด้วยโลหะทองแดง ภายในพระอุโบสถยังมีจิตรกรรมฝาผนังเกี่ยวกับพุทธประวัติลวดลายปราณีตสวยงามนะครับ ให้เพื่อนๆได้ชมด้วยนะครับ
อนุโมทนาบุญกับการทำบุญเพื่อพระภิกษุอาพาธนะครับ ที่โรงพยาบาลสงฆ์นะครับ ตู้บริจาคดูขลังจะสาธุครับ สาธุ สาธุ
และอย่าลืมไปกราบขอพรพระปางลำพึงนะครับ ที่ตั้งประดิษฐานอยู่ภายในวิหารข้างๆพระอุโบสถด้วยนะครับเพื่อนๆทำบุญแบบสบายใจชมช่องสบายใจสำหรับวันนี้สวัสดีครับ